คุมเกมก่อนเว้ย
เมื่อกี้ทำปัดอยู่
ไกลไปพี่ฮักไกลไปเอาเล่นได้
เฮ้ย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  ได้ได้ได้ ว้าย
บัสใส่บัส
ยิงพี่ยิง ระวัง โอ้แม่เจ้า แม่เจ้า
อยากย้ายไปเล่นโลโบสดิ
ใจเย็นๆ ระวังระวังระวัง ตายแล้ววิกฤตแล้ววิกฤตแล้ว สี่แต้ม เฮ้ย เอาไปเลย
ไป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 
เยี่ยมเว้ย
เจอกันเจอกันเจอกันตัวล่างตัวล่าง
ไปอยู่หน่อยเกมรับไม่ได้เรื่องเลย
อุ้ย ไปเลยไปเลย เป็น ว้าว ว้าว เอาเว้ย เออเออเออ
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแดงไปหน่อย
โอ้ เยี่ยมครับเยี่ยม
ค่อยๆถอยมาบาส
เกมกลางเกมกลางเกมกลาง
ว่างลองลองไปลองไป
ข้าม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 เดียว
ลงไม่ลง
เองได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาไปเลย
เอาเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สั่งเพื่อนด้วยตัวท้ายอ่ะ
เบาเข้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุด
ค่อยๆเล่น แรงนะครับเล่น
ไม่เป็นไรเอาไหม โอ้ เฮ้ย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 
ได้เยี่ยมได้
ได้ไปเลยพี่ได้ไปเลย
ได้ความเร็ว
โอ้ย เดี๋ยวจะวาย
เร็วด้วย วิ่งปุ๊บเดียวไม่นู่นเลย
ได้ไหม
โอ้ยตั้งแต่ยังไม่จบเลย
เหลืออีกสามสิบวิ สามสิบวิยี่สิบหกวิ โหยเป๊ะมากอ่ะเออ ทำไมเขาเป๊ะแป้นจังเลยวะ
เขายิงมา ดีเลย เล่นบีเล่น เล่นเล่น
สองวิ
สุดยอดแคม แคมสวยมากแคม